คนอะไรน่ารักจัง เสียใจแต่ยังไม่มีแฟนนะ ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ ใจร้ายมากเลยเนาะ อย่างนี้ต้องทำโทษ ทำโทษแบบไหน มาจุ๊บทีหนึ่งมา มาจุ๊บทีหนึ่ง ไม่เอาไม่เอา ไม่จุ๊บ ไม่จุ๊บแล้วจะทำยังไง นอนกอดทั้งคืนได้ไหม บ้า อายเขา อายใครอ่ะ เราน่ารักจะตายขนาดนี้ ยังไม่มีใครมาจีบอีกเหรอ ไหน ใครโสดมาจีบได้เลยนะ เราไม่ห่วงเลย ถ้าใครอยากได้คนอ้วนไปนอนกอด มาเอาเลยนะ